สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะคะ เจอกันในคลิปนี้นะคะ จะมาเมาส์เรื่องของสบู่นะคะ คือนัตตี้ไม่เคย REVIEW เรื่องของสบู่เนาะ คือทุกวันนี้เราต้องอาบน้ำกันอยู่แล้วนะคะ อาบกันอยู่ใช่ไหม <laughs> อาบน้ำกันทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้นั่นก็คือสบู่นั่นเอง คือนัตตี้เห็นกระแสของสบู่ตัวหนึ่งที่แบบมาแรงมากๆใน IG ใน Facebook นะคะ ก็เลยด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบลองมากๆ ชอบแบบว่าเฮ้ยมันดีตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยไปซื้อมานะคะ ไปซื้อมาลองใช้นะคะ สั่งมา2ก้อนก่อนแล้วลองใช้สักพักหนึ่งแล้วมันแบบว่า สรรพคุณของเขานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของผิวที่หมองคล้ำจะดูแบบกระจ่างใสขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ ก็คือสบู่ตัวนี้เนี่ยสามารถฟอกได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายครบเลยนะคะ ก็เลยจัดมาดีกว่านะคะ หลังจากที่ลองใช้นะคะ คือครั้งแรกที่ใช้ก็ยังเฉยๆยังรู้สึกเฉยๆไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าพอครั้งที่3เพิ่งมาสังเกตดูนะคะ พอฟอกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย แล้วก็ล้างออกนะคะ ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็นัตตี้ไปเช็ดตัว พอเช็ดตัวปุ๊บ ขี้ไคลค่ะคุณ <laughs> ขี้ไคลออกมาแบบโอ้โหเยอะมากเลยแบบเฮ้ยมันสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ แล้วก็ลองแบบว่าถูๆดูโอ้โหออกเยอะมากนะคะ คือก็ชอบก็เลยมา REVIEW แล้วก็ที่สำคัญคือราคาเขาก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรนะคะ ราคาน่ารักมากๆด้วย หน้าตาของสบู่ตัวนี้ก็คือแบบนี้นั่นเอง นี่นัตตี้ซื้อมา2กล่องด้วยกันนะคะ น่ารักมาก จากแพคเกจจิ้งของเขาดูฟรุ้งฟริ้งเหมาะกับนัตตี้มากนะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Sweety นะคะ Sweety Candy Soap นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยยังอยู่ในนี้อยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องเปล่านะคะ เพราะว่าสบู่นัตตี้ไปไว้ในห้องน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คุณแม่คุณพ่อก็ใช้ด้วยนะคะ ก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็หอมมากๆด้วย เดี๋ยวนัตตี้จะเอาให้ดูนะคะ ด้านในของเขา ก็จะเป็นก้อนค่อนข้างใหญ่เลยนะ เป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็ หอมกลิ่นแบบ ข้าวอะไรประมาณนี้ แบบน้ำนมข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็นัตตี้ไปศึกษา ว่าเขามีส่วนผสมหรือว่ามีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้าง ส่วนตัวนี้เนี่ยนะคะ ส่วนผสมหลักๆเขาจะมาจากธรรมชาตินั่นคือเป็นหัวไชเท้านั่นเอง คือหัวไชเท้าเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของจุดด่างดำสิวอะไรประมาณนี้ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวแบบว่ากระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีน้ำมันรำข้าวนะคะ มีกลูตาไทโอนด้วยค่ะ ช่วยเร่งผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพทำให้ผิวขาว มีออร่าเนียนนุ่มไม่แห้งกร้าน แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำ รอยแตกลายได้ด้วย แล้วก็ช่วยความลดความมัน แล้วก็ปราศจากสารเคมีนะคะ ตัวนี้ก็ปลอดภัยนะคะ ก็เขาได้รับอย.แล้วเรียบร้อยนะคะ นัตตี้ถึงกล้าที่จะเอามาใช้นะคะ ส่วนตัวนี้ วิธีใช้นะคะ คือถ้าจะให้เห็นผลเร็วเนี่ย เราสามารถ คือตัวนี้เนี่ยฟองเขาจะแบบเยอะ แล้วก็นุ่มมากๆเลย เวลาเราฟอกตัวเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ถูๆ ให้ฟองมันขึ้นมาเยอะๆ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ นัตตี้ทิ้งไว้3นาทีเลยนะ คือเข้าไปอาบน้ำตอนแรกเนี่ยแล้วก็แบบว่าโผล่น้ำให้ตัวเปียกก่อน แล้วก็ฟอกสบู่นะคะ แล้วก็ค่อยไปแปรงฟันนะคะ ก็แปรงฟันเสร็จแล้วก็มาล้างออกนะคะ ก็จะเป็นการ พอกผิวเป็นการฟอกผิว เป็นการพอกผิวไปในตัวด้วยนะคะก็ผลลัพธ์มันก็โอเคนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปลองใช้กันดูนะคะแล้วก็ที่สำคัญราคาเขาก็ไม่แพงมากนะคะราคาจะอยู่ที่ก้อนละ159 บาทเท่านั้นเองนะคะใช้ได้นานมากๆเลยนะคะแต่ว่าข้างกล่องเนี่ยเขาจะติดไว้อยู่ที่250 บาทนะคะขนาดอยู่ที่100 กรัมนะคะเดี๋ยวเราไปดู REVIEW เพิ่มเติมดีกว่านะคะกับสบู่ Sweety Candy Soap ค่ะ
สบู่แคนดี้ค่ะเป็นแบบ 3 in 1 นะคะสีชมพูฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะคะใช้ได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ลำตัวเลยค่ะสามารถฟอกมาร์คขัดได้ในก้อนเดียวนะคะจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้านะคะดูกระจ่างใสขึ้นนะคะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงรอยแตกลายให้ดูจางลงได้นะคะเพียงแค่ใช้เป็นประจำเช้าเย็นนะคะทุกวันนะคะหรือว่าจะใช้มาร์กก็ได้ 2-3 นาทีหรือจะมาร์กทุกวันก็ได้นะคะจะเห็นผลความเปลี่ยนแปลงได้ใน2สัปดาห์ค่ะ
บอกให้เทียบกันดูนะคะว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่ตี้ฟอกมาแล้วก็ด้านนี้จะไม่ได้ฟอกเมื่อสักครู่นี้นะคะด้านนี้จะดูใสขึ้นมานิดนึงนะคะต้องสังเกตดูจริงๆนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เรานำมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะคะก็อยากจะแนะนำด้วยนะคะใครที่สนใจอยากที่จะไปลองใช้นะคะกับสบู่ Sweety ตัวนี้นะคะก็ ถ้าอยากเห็นผลเร็วนะคะที่บอกไปว่าฟอกทั้งตัวเลยแล้วก็ทิ้งไว้นะคะเป็นการเหมือนเป็นการมาร์กตัวนะคะประมาณ 2-3 นาทีนะคะก็เพิ่มเวลาในการอาบน้ำนิดหน่อยนะคะบางคนบอกว่าพี่หนูอาบน้ำแค่นาทีเดียวเองนะคะ3นาทีมันนานไปเลย ก็เพื่อผิวสวยนะคะคุณน้องขาก็ให้เวลากับการอาบน้ำนิดหนึ่งเนาะส่วนผลลัพธ์ที่ได้นี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะแต่ว่าประมาณ2สัปดาห์ก็จะค่อยๆเห็นผลไปนะคะแต่เรื่องของการทำความสะอาดผิวนะตี้ว่ามันโอเคนะคะสำหรับตัวนี้รู้สึกว่าผิวมันสะอาดมากๆแล้วก็คือ พวกเซลล์ผิวนะคะหรือว่าขี้ไคลอะไรเงี้ยมันออกมาจริงๆนะคะอันนี้พิสูจน์แล้วนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวตี้จะทิ้งช่องทางสั่งซื้อให้ละกันนะคะอันนี้ตี้ก็ไปสั่งที่ IG นะคะเดี๋ยวตี้ขึ้นให้ดูด้านล่างนี่เลยก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้ก้อนละ159 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูคลิปนัตตี้นะคะถ้ามีอะไรใหม่ๆนัตตี้จะมาพูดคุยกันในนี้แหละนะคะทางช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะคะใครที่มาดูเฉยๆยังไม่ได้กด subscribe กดเลยเดี๋ยวนี้เป็นการบังคับนะ <laughs> แล้วก็สามารถติดตามนัตตี้ได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยนะคะแล้วก็รวมไปถึงที่ IG นัตตี้11นี้ด้วยนะ ไปกดไลค์แล้วก็ติดตามกันได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย